พบกับเจ้าแม่ไอทีเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้มาตอบคำถามให้กับหลายๆคนที่ถามมาว่าเจ้าแม่ไอทีคะไฟ 14 นิ้ว คือฝั่งซ้ายมือนั่นเองนะคะ กับไฟ 18 นิ้วก็คือฝั่งขวามือนั่นเองนะคะ ต่างกันยังไง ให้ดูขนาดค่ะ ความต่างคือต่างกันที่ขนาดแน่นอนค่ะ เรียกว่าต่างกันเยอะมากๆ ความสว่างก็ต่างกันนะคะ แต่ว่าเลือกใช้งานยังไงก็สำหรับใครที่มีงบค่อนข้าง เหมือนเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นในการไลฟ์เนี่ยก็ใช้ชุดนี้ก็ได้สว่าง แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นกับสว่างมากเท่า 18 นิ้วหรือ 21 นิ้วนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ที่มีให้มีมาเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือมีที่หนีบโทรศัพท์แบบนี้มาให้ 3 อันนะคะ ฝั่งนี้ก็ 3 อันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใส่อยู่ ก็วิธีการควบคุมไฟก็เหมือนกัน เดี๋ยวจะควบคุมให้ดูนะคะ แล้วก็มีขาตั้งมาให้เหมือนกัน ก็คือขาตั้งเนี่ยจะต่ำสุดอยู่ที่ 60 เซน แล้วก็สูงสุดตรงนี้นะคะ ได้อีกนะคะ สูงสุดได้อีกถึง 210 เซน นั่นคือ 2 เมตร 10 เซนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นรีโมทนะคะ แบบนี้มาให้ในการควบคุมไฟก็มีมาให้เหมือนกัน แล้วก็มีเจ้ากระเป๋าไฟแบบนี้ก็มีให้เหมือนกันค่ะ อันนี้ของ 14 นิ้วนะคะ แล้วก็มีของ 18 นิ้ว เดี๋ยวให้ดูเลยดีกว่า นี่ 18 นิ้วก็จะใหญ่เท่าไฟเขานะคะ นี่
Wow!
18 14 เห็นไหมคะ เรียกว่า ทุกอย่างให้มาเหมือนกันหมดเลย เพียงแต่ว่าต่างกันแค่ขนาดนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ถามว่าต่างเยอะไหมเดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูเลยค่ะว่ามันต่างกัน ขนาดไหนนะคะเรามาดูที่ 14 นิ้วกันก่อนเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะตัวนี้ออกให้หมดเลยนะคะ จะได้เห็นไฟชัดๆเลยค่ะ นี่ โอเค ก็จะ เดี๋ยวส่องให้ดูแบบนี้นะคะ วิธีควบคุมไฟค่ะ นี่เลย ปรับขึ้นมาให้อีกนิดนึง จะได้เห็นนะคะ ก็คือใช้เสียบ ไฟบ้านนะคะ มีควบคุมได้2ระบบก็คือเสียบไฟบ้านกับเสียบ USB จาก power bank ก็ได้นะคะ แล้วก็ควบคุมจากปุ่มตรงนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยค่ะ จึ๊บ ตัวนี้เร่งสุดอยู่นะคะ เป็นยังไงคะ แสงจ้ามากเลยไหมคะ เพราะเรายืนอยู่ใกล้นะคะ แต่ถ้าเรายืนไลฟ์ประมาณตรงนี้นะคะ เป็นไงคะ แสงก็กำลังดีแต่ว่า safe zone ก็คือจะอยู่แค่ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่จะต้องโชว์ชุดเต็มตัวนะคะ ก็ตัวนี้จะครอบคลุมกว่า แต่ตัวนี้ก็คือใช้ได้นะคะ เรียกว่าถ้าดูตรงนี้แล้วชอบก็เลือกเป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ วิธีปรับไฟนะคะ ก็คือหมุนทางซ้ายมือนะคะ ก็จะทำให้ อันนี้ปรับลงนะคะ ปรับลง นี่คือเรียกว่าธรรมดานิดนิดเดียวเลยนะคะ ไม่ได้เปิดเลย แล้วก็ถ้าหมุนสุดนี่ ความสว่างแบบนี้เลย นี่ทางขวามือนะคะ ก็คือปรับอุณหภูมิของไฟนั่นเองนะคะ เหลือง วอร์มจนกระทั่งขาวสุดแบบนี้นะคะ ซึ่งเจ้าตัว 18 นิ้วก็ทำได้เหมือนกันเลย นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า 2 อันนี้ ความสว่าง ตั้งแบบนี้เลยนะคะ นี่ เมื่อกี้เราให้ดู 14 แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูความสว่างของ 18 กันบ้าง ปิด 14 ไปก่อนจะได้เห็นว่ามันสว่าง มากน้อยขนาดไหนนะคะ โอเค อันนี้เป็น 18 นิ้วนะคะ สะใจเลย และหน้าเนียนมาก ดูค่ะ หน้าเนียนสุดๆ ยังกับสาวเกาหลีมาเอง <laughs> ไม่ใช่นะคะ ก็นี่เลย วิธีการควบคุมไฟเหมือนกันเลยค่ะ นี่ ลดลง สังเกตได้ชัดว่าแสงจะ เห็นไหมคะ อันนี้คือขาวสุด แล้วก็ฝั่งขวาปรับอุณหภูมินั่นเอง นี่ ก็แล้วแต่ชอบนะคะว่าจะเลือกใช้ 18 นิ้วดีหรือ 14 นิ้วดี ก็วันนี้เอามาเทียบให้ดูแล้วค่ะว่ามันสว่างขนาดไหนนะคะ แล้วก็มีทริคดีๆจากเจ้าแม่ไอทีมาให้อีกนิดนึงนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเราใช้ไฟในการไลฟ์สดเนี่ยค่ะ ในห้องเราเป็นไฟสีขาว เราควรปรับตรงนี้อุณหภูมิให้มันแบบว่ามีความเหลืองนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้ผิวดูออกชมพูชมพูนิดๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราก็ถ้าเราใช้ไฟขาวเลยนะคะ ก็จะดูซีดๆแบบนี้จ้าๆไปเลยนะคะ แต่ถ้าอุณหภูมิห้องเนี่ยเป็นสี เหลืองนะคะ ก็เน้นให้ปรับสีไฟเป็นสีขาวนะคะ มันก็จะ balance กันนั่นแหละค่ะ นี่เห็นไหมคะ เรียกว่า ใหญ่สะใจแล้วก็อุปกรณ์เหมือนกันทั้งหมดนะคะ ต่างกันที่ความสว่างนั่นเอง ความสว่างแล้วก็ขนาดแล้วก็ราคานะคะ ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ เอามาเทียบให้ดูแล้ว ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามเจ้าแม่ไอทีได้ก่อนที่ เพจ 365 EPD นะคะ เจ้าแม่ไอทีนั่นเอง หรือถ้าตัดสินใจได้แล้วนะคะ สั่งซื้อได้เลยที่ LINE @365EPD89 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเจ้าแม่ไอทีด้วยนะคะ